7 สิงหาคม 2568 วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนินต้องขอบคุณ 2 เจ้าสัวใหญ่ของธุรกิจในประเทศไทยที่หอบเงินไปบริจาคให้กับกองทัพบก ช่วยเหลือทหารไทยตามแนวชายแดน และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุลุกลานของกัมพูชา คนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือเจ้าสัวกลาง คุณ สารัตน์รัตนาวดี CEO Gulf Energy ซึ่งเรียกว่าบริจาคเงินเป็นกองทุน 100 ล้านบาทให้กับกองทัพบก ช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต หรือทุพพลภาพจากเหตุปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา รวมถึงการช่วยเหลือครอบครัว ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องที่ดีมาก อีกคนหนึ่งก็คือประธานคีรี คีรีกาญจนพาสน์ CEO ประธานใหญ่ของกลุ่ม ขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือรถไฟฟ้า BTS ที่เรื่องเมื่อวานนี้ก็นำเงิน 50 ล้านบาทไปมอบให้กับกองทัพบก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็นำเงิน 50 ล้านบาท ไปมอบให้กับภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลมาแล้ว ซึ่งเงินส่วนนี้ก็จะเอาไปจ่ายให้กับทหารที่เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ แล้วก็แบ่งให้กับทางกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ เพื่อที่จะเอาไปดูแลทหารที่ไปต่อสู้ตามแนวชายแดนในสงคราม ในการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา นี่คือเรื่องยอดเยี่ยมมากของสองเรียกว่าเจ้าสัว ธุรกิจยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย จริงๆมีธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยมากมาย บางคนเนี่ยก็เลือกที่จะเรียกว่าไม่ได้ช่วยเหลือ แต่บางคนก็เลือกที่จะช่วยเหลืออย่างอื่น แต่ว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่เราคนไทยควรจะชื่นชม แม้บางคนจะบอกว่าได้กำไรจากการทำธุรกิจไปเยอะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ที่นำเงินมาบริจาคคนละ 100 ล้านบาทให้กับกองทัพบกให้กับรัฐบาลเพื่อเอาไปช่วยเหลือทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต รวมถึงดูแลครอบครัว ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต